สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่สถานีข่าว ปภ ข่าวสารสาธารณภัย เตือนก่อนรู้ไวปลอดภัยทุกเวลา อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันกตักวรังคณาธาราสวรบ
และดิฉันออมมี่อมราวดีมานะจิตค่ะ ก่อนจะไปพบกับประเด็นที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จากสถานีข่าว ปภ.ค่ะ
สำหรับวันนี้ สาม ช่วงของสถานีข่าว ปภ ได้นำเสนอข่าวสารสาธารณภัยและสาระความรู้ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ขอเข้าสู่ช่วงภัยรอบวัน สำหรับช่วงภัยรอบวัน เราได้ประมวลเหตุสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะมีประเด็นใดที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ระยะนี้หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือมีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน โดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน และน่าน ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับส่งผลต่อสุขภาพ ซึ่งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้สั่งการผู้ว่าราชการจังหวัด ยกระดับปฏิบัติการตามแผนเฉพาะกิจเพื่อการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งควบคุมและลดแหล่งกำเนิด พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาในพื้นที่การเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และการคมนาคมขนส่ง รวมถึงตรวจสอบจุดความร้อนและเฝ้าระวังไฟป่า พร้อมบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ทำให้เกิดไฟป่า และผู้ลักลอบเผาในช่วงประกาศห้ามเผา นอกจากนี้เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง รวม หกสิบสอง จังหวัด โดยกำชับให้จังหวัดใช้ทุกกลไกและระดมทุกสรรพกำลังในพื้นที่ บริหารจัดการปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กให้คลี่คลายโดยเร็วที่สุด พร้อมบูรณาการทุกภาคส่วนเข้มข้นการบังคับใช้มาตรการทางกฎหมายในการควบคุมฝุ่นละอองตั้งแต่ต้นทาง สำหรับจังหวัดที่สถานการณ์ไฟป่ารุนแรงและยากต่อการเข้าถึง ให้ประสานขอรับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์บรรเทาสาธารณภัย เค เอ สามสอง เพื่อดับไฟป่าจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในทันที กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา เกิดไฟป่าบริเวณเขาชะพลู ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ซึ่งศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สาม ปราจีนบุรี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกปฏิบัติการควบคุมและดับไฟป่า แต่เนื่องจากจุดที่เกิดไฟป่าเป็นภูเขาสูงชัน ทำให้ยากต่อการเข้าดับไฟ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้ร่วมกับกองทัพบกและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำเฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการทิ้งน้ำดับไฟป่าแต่ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยไฟลุกลามไหม้ป่าเขาแหลมเขาตะแบกเขานางดำและเขาวังรีตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก ทั้งนี้เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าพร้อมกำชับให้เร่งควบคุมสถานการณ์ โดยเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่จัดทำแนวกันไฟป้องกันไฟลุกลามไหม้ชุมชนอีกทั้งนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินโปรยน้ำสร้างความชุ่มชื้นบนผิวดินเพื่อตัดทางไฟ รวมถึงทิ้งน้ำดับไฟจนกว่าสถานการณ์ไฟป่าจะคลี่คลายตลอดจนประสานจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อเตรียมรับมือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น นอกจากนี้จังหวัดนครนายกได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีเหตุอัคคีภัยไฟป่าในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว พร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและป้องกันไฟลุกลามบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เชิงเขา กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน สิบเก้า จังหวัด แยกเป็นภาคเหนือ สาม จังหวัดได้แก่ สุโขทัย กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสาม จังหวัดได้แก่ อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ หนองคาย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู ขอนแก่น มหาสารคาม สุรินทร์ อุดรธานี ยโสธร นครพนม สกลนคร และร้อยเอ็ด ภาคกลาง หนึ่ง จังหวัดได้แก่ ลพบุรี ภาคตะวันออก สอง จังหวัดได้แก่ สระแก้ว และจันทบุรี ภาคใต้ หนึ่ง จังหวัดได้แก่ กระบี่ รวม ห้าสิบหก อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตำบล สามร้อยสามสิบเจ็ด หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม หลัง ทั้งนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดที่ประสบภัย ได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เร่งสำรวจและจัดทำบัญชีความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องโดยด่วนต่อไป
และนี่ก็คือสถานการณ์ภัยที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ การแก้ปัญหาไฟป่าและมลพิษด้านฝุ่นละอองค่ะ
สำหรับข้อมูลสถิติการเกิดสาธารณภัยในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีภัยอะไรเกิดขึ้นบ้างนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่อุบัติเหตุทางถนน สำหรับอุบัติเหตุทางถนน สถิติมีผู้เสียชีวิต สองร้อยห้าสิบสี่ ราย บาดเจ็บ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย คนค่ะ
ต่อกันที่วาตภัยค่ะ เกิดเหตุ สี่ร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้านหรือชุมชนใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัด เจ็ดสิบสี่ อำเภอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตำบล หรือเทศบาลค่ะ
สำหรับอุบัติภัยเกิดขึ้นจำนวน ห้า ครั้งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ชุมพร พระนครศรีอยุธยา แพร่ และจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
และทั้งหมดนี้คือภัยรอบวันในสัปดาห์นี้ค่ะ ช่วงต่อไปพบกับช่วงแจ้งเตือนภัยค่ะ
สำหรับช่วงแจ้งเตือนภัย พื้นที่ใดมีแนวโน้มการเกิดสาธารณภัยที่ต้องเฝ้าระวังบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามข้อมูลคาดการณ์ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษพบว่าในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่จังหวัดภาคเหนือ สถานการณ์ฝุ่นละอองหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มสูงขึ้น โดยเฉพาะจังหวัดภาคเหนือตอนบน ที่ติดกับพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน อาทิ เชียงราย เชียงใหม่ น่าน แม่ฮ่องสอน ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อย่างไรก็ตาม ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์อาจบรรเทาลง เนื่องจากสภาพอากาศเปิดค่ะ
ในขณะที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและพื้นที่ปริมณฑลฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มลดลงในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากสภาพอากาศเปิด และเพดานการลอยตัวของอากาศสูงขึ้น ประกอบกับลมทางใต้มีกำลังแรง จึงช่วยพัดพาฝุ่นละอองออกจากพื้นที่ไปได้ สำหรับประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานขอให้ติดตามข้อมูลคุณภาพอากาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน จะช่วยลดการสูดดมฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
คุณผู้ชมที่อาศัยในพื้นที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ควรหลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรม และการออกกำลังกายในที่โล่งแจ้ง พร้อมดูแลกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ นอกจากนี้ฝากคุณผู้ชมงดการเผาขยะ ไม่เผาวัสดุทางการเกษตร ลดการใช้ยานพาหนะ เพื่อลดปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศค่ะ สำหรับช่วงหน้าพบกับสาระดีๆในช่วงรู้ทันภัยค่ะ
สำหรับช่วงรู้ทันภัยนะคะคุณผู้ชม การดื่มแล้วขับ ขับรถเร็ว ง่วงแล้วขับ และใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถ เป็นสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงรู้ทันภัยในสัปดาห์นี้ มีสาระดีๆ เกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน จากพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ขับขี่มาฝากกันค่ะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อุบัติเหตุทางถนนส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ขับขี่ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจนำมาซึ่งความสูญเสีย และให้การเดินทางเป็นไปด้วยความปลอดภัย ปภ.จึงขอแนะผู้ขับขี่เลี่ยงสี่พฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุ ดังนี้ครับ ไม่ขับรถเร็ว ใช้ความเร็วที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ไม่เกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด พร้อมทั้งปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัด เมาไม่ขับ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากต้องขับรถ เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ลดลง หากดื่มควรให้ผู้อื่นขับแทน หรือจอดพักให้ส่างเมาก่อน จึงเดินทางต่อ โทรไม่ขับ การใช้โทรศัพท์ขณะขับรถจะทำให้เสียสมาธิ หากจำเป็นควรใช้อุปกรณ์เสริมในการสนทนา หรือให้ผู้ร่วมเดินทางรับแทน หรือจอดรถคุยในที่ปลอดภัย ง่วงไม่ขับ หากต้องขับรถระยะทางยาวเป็นเวลานาน ควรหยุดพักรถอย่างน้อยทุกๆ สอง ชั่วโมง เพื่อป้องกันการง่วงหลับใน ไม่ควรฝืนขับรถเมื่อมีอาการง่วงนอนโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ความพร้อมของผู้ขับขี่ ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง อย่าลืมนะครับ ความปลอดภัยทางถนน เริ่มได้ที่ตัวเรา ปภ.ห่วงใยความปลอดภัย คนไทยทุกคน
ฝากคุณผู้ชมขับรถด้วยความระมัดระวัง ปฏิบัติตามกฎจราจร และมีน้ำใจกับผู้ร่วมใช้เส้นทาง เพื่อให้ทุกการเดินทางเป็นไปด้วยความปลอดภัยและห่างไกลจากอุบัติเหตุทางถนนค่ะ
ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
ของรายการ
คุณกระตัก คุณผู้ชมคะ นอกจากสถานีข่าวปภแล้ว คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารสาธารณภัยผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดี ดี พี เอ็ม และช่องทาง Twitter แอท ดี ดี พี เอ็ม News และเรายังมีสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ สำหรับให้ประชาชนแจ้งเหตุและขอรับความช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นกับสถานีข่าวปภ ข่าวสารสาธารณภัย เตือนก่อนรู้ไว ปลอดภัยทุกเวลา ดิฉันกระตักวรางคณาธาราสวรบ
และดิฉันออมมี่อมราวดีมานะจิต และทีมงานสถานีข่าวปภขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ